ห้องน้ำที่บ้านไม่มีที่วางทิชชู่ค่ะ เวลาจะใช้ทิชชู่แต่ละทีก็จะเป็นแบบนี้ วางไว้ตรงใกล้ๆมือ ดึงทีก็ลอยไปทั้งห่อ ยิ่งวางไว้หลังชักโครกก็คือยิ่งดึงไม่สะดวก วันนี้ก็เลยซื้อกล่องใส่ทิชชู่ติดผนังมาค่ะ ที่เลือกตัวนี้มานะคะ เพราะว่าเขาเป็นกล่องใสดีไซน์มินิมอล คือดูแล้วมันน่ารักอะทุกคน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวจุ๊บกับผนังนะคะ เราไม่ต้องติดกาวให้เป็นคราบหรือเจาะผนังให้เป็นรูเลย ส่วนการประกอบก็คือแค่นี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็เอาไปติดได้ ตัวนี้สามารถติดได้ทุกพื้นผิวเรียบเลยค่ะ เพราะว่าตัวจุ๊บของเขาเนี่ยเป็นที่ดูดสุญญากาศ จะติดผนังที่เป็นกระเบื้องหรือติดกระจกก็ได้ค่ะ ข้อดีอีกอย่างคือสามารถใส่ทิชชู่ได้ทุกแบบทุกไซส์ จะห่อยาวห่อเล็กห่อหนา ก็สามารถใส่ได้หมดเลยค่ะ ของเราก็จะเลือกเป็นห่อหนาๆนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ ใส่ทิชชู่ลงไปเสร็จแล้วก็ปิดฝาได้เลย เนี่ยทุกคนเห็นความน่ารักมินิมอลปะนอกจากนั้นนะคะ ตัวนี้เขายังกันน้ำได้ด้วยเผื่อเวลาฉี่ลงฉี่น้ำอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวว่าทิชชู่จะเปียกนะ ทีเนี้ยเวลาเข้าห้องน้ำจะดึงทิชชู่ก็สะดวกแล้วค่ะ แถมด้านบนตรงฝาของเขาก็ยังวางของได้ด้วยนะ จะวางน้ำหอมปรับอากาศหรือผ้าอนามัยก็ได้ สะดวกกับการใช้ชีวิตมากแนะนำเลยค่ะ